มาณนี้ค่ะ
แปลว่าเชิญเลยไปแจ้งความได้เลย
ค่ะ
ต้าพร้อม
อันนี้ไปแจ้งความพอไปแจ้งแล้วบ่มีอะไรอย่างคืบหน้า ยืดเยื้ออย่างนี้ค่ะก็เลยอยากจะฝากบอกพ่อแม่พี่น้องเมืองน่านบ้านเฮาว่าคือเป็นอุทาหรณ์นะคะจากบทเรียนที่เคยได้รับมาตรงเนี้ยเพราะคนหมู่นี้มัน จะได้บ่ต้องมาลอยนวลลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมอีกต่อไป
แล้วตอนนี้รถได้คืนหรือยังครับ
ยังค่ะบ่ได้คืนเขาก็พาดวันประกันพรุ่งว่านี่เป็นประมาณเดือน2 เดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้มี คนรถชุดนี้ หมู่ที่ตำรวจ เกี่ยวคดีเกี่ยวกับรถยนต์โจรกรรมทั่วประเทศกำลังจะเข้ามาในพื้นที่ครับเขาน่าจะหู้ตัวละ เขาจะหิ้วครับจะหิ้วบอกสิเขาจะหิ้วไปแล้วครับเขาบอกสอบสวนแล้วครับเนาะ
อันนี้คือคนบ้านเฮานะคะตี
กันนั่นนะคนตำรวจที่อื่นไปจะบายับคนบ้านเฮาที่มันชอบจุเขาจะเนี่ยเอารถไปจำนำแล้วก็อ้างว่าเขาเสียละพอจะเอารถคืนก็ต้องว่าต้องไปไทยคืนแหมเป็นหมื่นสองหมื่นอีเนี่ยเนาะ
ใช่
แล้วเขาจะหิ้วไปเลยครับ ผมบอกเลยเขาจะหิ้วไปละ
ดีค่ะคือบ้านเฮาอ่ะคือเมืองน่านมันจริงๆแล้วถามว่าเอ๊ะเมืองน่านเป็นเมืองสงบเมืองวัฒนธรรมทำไมต้องมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น กลายเป็นว่าคือน่ากลัวไปเลยอะค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
อันใดก็ฝากบอกเป็นอุทาหรณ์แก่พี่น้องเจ้าน่านบ้านเฮานะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมเตือนเลยกรณีว่าคนมาจู้ว่าเอาอันอย่างอันนั้นมันนี่มาฝากนะถ้าเป็นตัวโจรธรรมดาเนี่ยขี้หมูขี้หมาบ่ได้ไปเนี่ยต้องฝากไว้กับบริษัทลีสซิ่งหรือที่เปิ้นมีตีตั้งเป็นตัวเป็นตนตีอยู่ในเมืองน่านนี้อ่านกับโดนจุ๊บนะสวัสดีครับ
โหลพี่ปุ้ยสวัสดีเจ้า
ปุ้ยครับ
เจ้ามาดีเจ้า
เจ้า
กะว่าน่ะหลานเอาเนี้ยเอาอันรถไปซ่อมเนี้ยที่บ้านเสียงดาวน่ะรถหายน่ะพี่ปุ้ย
แล้วแจ้งความหรือยังครับ
เอาแจ้งความแล้ว
สบ.ภูเวียงเนาะ
นั่นน่ะ
เป็นรถอย่างนะครับนะ
รถเลขใช่555เนี่ยเจ้า
โหเว็บ55
เจ้า25
เหมือนรถผมกันนะ
ก็เป็นรถของอันแม่เก่าของน้องแอมเนาะ หลานของเจ้าเนี่ย
ครับ
เอาไปจอดที่บ้านเสียงดาวแล้วก็ลงพายเฮียงน่ะ นอนเฮียพายเหมือนยิงน่ะเจ้า
รถหายเลยครับ
เจ้าหายไปว่าตอน6 โมงปลายเนี่ย
เอาแล้วหมูเฮียไพ่จะมาโทรศัพท์บอกผมซะว่าหมูน้องๆเฮียหาย ก็ว่า
เจ้ากับบ่ฮู้เนาะก็พอดีอันวิทยา ทำหลักเพิ่นก็ทำเรื่องแจ้งมาหาเจ้าที่บ้านน่ะ ว่ารถหายน่ะก็ขอไปอันทะเบียนบ้านพอเป็นเลขหยังก็ว่า
แล้วไปแจ้งความที่สบ.ภูเวียงหรือยังครับ
เจ้าแจ้งแล้วเจ้า
เอาฝากตัวให้ครับหมวดเดียวหมวดมากสารวัตรสืบท่านผู้กำกับ
พอมันไปพายเฮียน่ะชาวบ้านน่ะ ก็ขอฝากว่าร้อนเดี๋ยวเอาไปพายเฮียนั่นน่ะเอารถไปจอดไว้นะคือเก็บลูกกุญแจนี่เขาว่าบอกเอาถอดไว้หน้ารถอีไหน เขาก็เกิดญาจ้างกูข้างอีไหน
โอ้เอ้ยผมก็บอกแล้วแม้กระทั่งโทรศัพท์เหียผายนะมันจะชอบพกกับปลาล่ำปลาเหลียธุรกิจเงินแสนกะ
วัดแถม หนึ่งอยู่ที่รถท่านนะ ของหลานสาวน่ะ น้องลูก
อ๋อย
กำลังไปพายเฮียปั๊บมาจากกลางวัดไปซ้ำได้สองแรงนี่เนาะ
รถหายเหีย
เอารถไปหาเฮีย
ครับครับขอบคุณครับ
เจ้าขอบคุณเจ้าช่วยบอกคุณเนอะ เจ้าสวัสดีเจ้า
ขอบคุณครับ วันนั้นเหมือนกันนะแม่ซื้อฟีโน่ฮึ ครับไปเตะฟุตซอลรถหาย ขณะกุญแจเอาไปวางไว้ในโรงยิมยังลักกันอยู่ ผมกับโมโหอยู่ตรงนี้นะเอาฝากสภ.เวียงตำรวจชุดสืบสวนครับ ก็เรียนท่านผู้การรองผู้การ ช่วยหน่อย หิวเลย บางทีมันก็เนี่ยครับนี่ไปซ่อมเหือเนี่ย มันอย่ามาลักดีใบดีบอด นี่ก็บอกเมกาในกาดกระโดนจดหมายจากแปร ชี้ขว้างครับ คือเวลาไปทำข่าวอย่าปะหมูเนี่ยก็เหมือนที่เอ้ยเมื่อกี้เป็นว่านะมันก็ยังมีนายมีตาลอยนวลอยู่เป็นอยู่ในสังคมอยู่ บ่อายพ่องบาปเนี่ย ผมฝากเตือนนะครับถ้าจะจำนำรถ บ่ได้ไปจำนำกับหมู่ที่บ่ฮู้จักหรือว่าฮู้จักกันธรรมดาหรือบ่มีเป็นตนเป็นตัวเป็นตนเป็นคนประสานสักอย่างหมู่นี่นะ มันยังอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมรอหลุดประฐานก่อน ถ้าโอ้เดี๋ยวมินประมาทหมู่นี้มันเจิงนักบอกนัก หันหน้าหันตากันแน่เดี๋ยวก่อน เพราะผมได้ทำหนังสือไป ครับเพราะว่าผม กับทีมงานของ ท่านชัยยะหนึ่งเนี่ย เคยนั่งอู้กับบนหลังผมส่งเรื่องเป็นส่วนตัวแล้วก็ผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเฮานี่ไปแต่บางสิ่งบางอย่างก็เหมือนจดหมายที่ส่งมาถึงผมเนี่ย พออยากคือผ่านตำรวจโดยตรงว่าซื่อๆนะครับ กลัวข่าวหัว ผมก็ฝากถึงตำรวจด้วย เนี่ยคดีเนี่ย ก็คนอยู่เป็นนัก เป็นหนาแล้วก็ประมาทส่วนหนึ่ง รถหาย หรือว่าเปื่อนยืม แล้วก็โทรศัพท์นี่นะ ท่านครับ บะปีกมันเดียวเอาไปใส่ไปปืนรถนี่นะ กำเดียวก็หาย ฝากไว้เลย สีสิทธิพจน์มอเตอร์บอกเลยว่า รถบัดเดียวเนี่ย เปิ่นไปตีองค์ลงแบบอย่าเก็บของมีค่าเปิ่นเก็บเสื้อที่เปิ่นแถมมันน่ะเสียสงบอกเลยว่าเป็นห่วงกันนะ เปิ่นให้ใส่เสื้อ ใส่อะไรหรือใส่ที่มันไปเป็นเงินเป็นทองมาคนนี่ป้าทอ ไปเล่นกีฬาพกเงินเป็นหมื่นมือถือยัน สุกกับปืนเบาะหัน ท่านครับบ่ต้องกับว่ามือถือเปตองมันยังลักปืนเบาะรถเอาหยังกับมันนะ คือมันบ่มีกล้องวงจรปิดส่วนหนึ่งมันติดตามยากกันนักตำรวจบ่เดี๋ยวนี้ เกาหัวยากๆกันนะ วันนั้นละอ่อนคนนั้นก็มาแจ้งว่ารถหาย แต่ไปจอดไว้หน้าหอ นอนอยู่บนปุ่นขึ้นไปหอดิมันไปจะดีที่ขึ้นเปิดกระโยงไว้โรงพักแล้วไปแจ้งว่ารถหาย ตำรวจก็มาตรวจสอบรถจอดอยู่โรงพักถามไปถามมา ขึ้นไปนอนกับเขาปุ่น เนี่ย อินดูตำรวจนี่อยู่ทำงานกับตำรวจดีอินดูเดี๋ยวโดนด่ามั้งเนี่ยมันไม่กระด้ากระด้าไปเงี้ย มันต้องช่วยกันได้ต้องช่วยได้จอดรถพอดีๆ มันลักง่ายทำไมถึง ลักฟีโน่เสียบกุญแจทิ้งไว้แฮปเลย <laughs> สวัสดีครับ
นี่ครับปุ้ย อันเรียกรถเนี่ยเนาะ
ครับป่อ
เพราะว่าหลานจะไปเป็นนักกีฬา เรือพายไปเปิดนั่นเนี่ยนะครับคือซ้ำรถไม่เหียกับวันนี้คุยว่าตะกี้กันเลยใจบนนี้เนี่ย
อ๋อ ก็นั่น
รถหายเห็นแล้วเนี่ย
ผมว่าไปส่งแต่เฮ้ยป่อให้ไปส่งเอาแต่เพราะว่าละออนบางทีนะผมจริงแบบเนี้ยหลายคนเหมือนกันนะชอบประมาทเนี่ยครับ
ครับครับครับ
แล้วคนมันนักป่อเลยผมว่าไผเป็นไผคนนี้คนให้เขาปนกัน
ผมว่าเอาขออันตำรวจเป็นมาเฝ้าวันสักบึดสักยามมาได้
โอ้ยขนาดหน้าโรงพักกันยังเฝ้าบัดนั้นยังหายป่อเลย
โอ้เนาะ
มันถึงเอาสปะมันถึงคนจะลักกันนะครับยายจะได้ครับ
ครับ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 โอ้เป็นห่วงอย่างนั้นนี่
ก็เนี่ยแม่เปิดโทรมาเนี่ยรถต้องห้าเสมียนกันเนี่ย
ครับก็ได้ยินตะกี้เนี่ยมันเดียวปูกันเลยบดีใจเนี่ยหลานเรื่องรถหายกัน หัวไปหายเนี่ยเวลาไปซ่อมเนี่ย ครับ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 
ครับขอบคุณครับปูลากละออนก็ไปเจือท่านเจือมั้ยเจียงเนี่ย ธุรกิจพันล้าน เนี่ยรถหายเสียดาย ลูกหลานผมบ้านละจ้างไม่ได้ต้องมาเดียวฟีโน่พ่อมซื้อเงินสด ดีก็นั่งพอกุญแจอะไรนะ เนี่ยจะได้ครับ หนึ่ง จอดรถต้องระวัง และหมูที่มันจ้องรถตั้งหลายมันมีอยู่เป้าหมาย วัตถุประสงค์มันหยัง ค่าของชีพ มันเป็นจะได้ มันอย่างก็ อย่างที่บางแล้วไปยับละอ่อนนะ14 ปีไปลักรถเปิ่นนั่นนะที่ ว่านั่นนะเล่นเกมติดเกมหันรถก็เอามา เสื้อกับฝนเปิ่นกับเบาออก ไปขึ้นศาลขออนุญาตเนาะ ศาลบอกขึ้นไปอยู่กับแม่อบรมแม่บ่เอาเลยมันหลายครั้งให้เจน เอาไปเถอะเจ้าบ่ไหวแล้วหลายครั้งแต่ฮือโอกาสมาหลายครั้ง สมัยก่อนถามว่าอยู่กันได้เพราะอย่างมันบ่มีโทรศัพท์มือถือมันบ่มีอินเทอร์เน็ต มันบ่มีรถมอเตอร์ไซค์ มันบ่มีสิ่งอำนวยความสะดวก เต็มที่กับป้ากันลงหนังวันเสาร์นั้น อันนี้เรื่องจริงท่านครับ เราไม่ได้เรียกพอกับแม่กระทั่งอยู่ในบ้านติดต่อกันไง ไปยิงหู้เรื่อง คนเฒ่าพอหนังกันรับละออนเล่นเต้าแจ้งเต้าแจ้ง ต้องช่วยกันบอก จะไปปล่อยครูบาอาจารย์อย่างเดียวก็บ่ได้ ถึงเวลากับปล่อยมันก็ต้องปิกบ้าน และช่วงปลายปีนี่กิจกรรมมันหนักท่านครับ เมืองน่านนี่พอเถอะ ผูกเฮือนี่ก็จะมีถนนคนเดินแหม แข่งเฮือแหมเนาะ แล้วก็จะมหกรรมเครื่องเงินแหม รถจอดเป็นกันเหมือนกัน คนมันประสงค์ไล่ มาจึงมี ทุกที่ของประเทศ ต้องช่วยกัน ตำรวจก็มี น้อยเดียว กำลังก็บ่เพิ่ม นี่ว่าจะได้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มันจะมีหมู่วัยรุ่นที่ไปเล่นด้วยกันนั่นก็ครับ จ้องไปนั่น
ผมมีส่วนหนึ่งที่บ่ฮู้เพราะเขาต้องมีแรงที่เขาเอาไปไว้จำนองจำนำนะผมก็ถึงว่านะครับ อันมันจะเอาไปอย่างครับ
เพราะนั่นลูกผมไปเล่นใน บอลเนี่ยเหมือนกันนะโทรศัพท์มือถือหาย แล้วก็ไอ้ นั่นน่ะ ไอ้คนที่ไปเล่นตัวนั่นน่ะทุกวันทุกวันน่ะหายไปเลย
เออ
ผมไปเล่นแหม
เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้คืนนะครับนี่
ยังไม่ได้คืนครับ
เจ็บใจเนาะปีเนาะมันถึงไข่เกียดเนาะ กีฬาสร้างคนไปเล่นกีฬายังเป็นลักเปิดแหมมันจะได้เอาต้องสมัยก่อนในกกมือหมดดิกะ
มันต้อง มัน กฎหมายบ้านเฮามันอ่อนเกินไหม
ถูกต้องเดี๋ยวนี้ปีไอ้เหยยับมาน่ะเดี๋ยวนี้ไปสัมผัสไปอูอย่างไรต่ำกว่าอายุจะนั่นจะนี่ไม่ได้สักอย่าง
ครับ มันอ่อน และเรื่องที่ไอ้ โทรศัพท์มาได้อย่างได้นะเหมือนกันนะคราวนั้นผมก็โดนโทรศัพท์มาว่าเป็นมีบัตรเครดิต ธนาคารแห่งหนึ่ง
<laughs> กี่ได้ของปีนี้แต่ได้นะ
นี่30,000
ขอโทษ
แล้วผมก็มีบัตรเครดิตเนาะ
แล้วฟังมันก็ครับ
ผมก็ฟังสักคำผมก็เลยหัวคุยใส่
<laughs> ออกอากาศ <laughs> ใส่เกียรติเนาะ
ผมก็มีอย่างเงี้ยนะ
ครับ มันวางหูไปเลยครับ
ครับ
แต่อย่าเอาไปนอนกอดบ้านบนหัวนั่นนะเนาะ ขอบคุณครับพี่ไอ้ครับ
ครับผมครับผม
มีหมด มากับสิ่งทันสมัย แล้วเขาถามว่าโทรศัพท์มาได้จะได้เอ้ยเหยปีไอ้เหยเบอร์โทรศัพท์แต่กดมาเดิมดึงเหรียญกันสักเบอร์มันดึงมีจนได้ ไม่ได้เชื่อ ครับ แล้วท่านจะตกเป็นเหยื่อเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ ทางตำรวจก็เป็นห่วงกันเวลาไปแจ้งความก็นั่งหน้าน้อยตาน้อย ตำรวจได้แต่ ปรามไอ้ปราบแต่มันกับมันตึงยาก ยิ่งรถสมาร์ทของที่ไปจำนำกันที่บ่ถูกต้องนี่นะบ่มีการเซ็นอย่างสักอย่างที่อู้กันด้วยล้มนี่นะ เป็นหลักฐานที่มัดตัวเขาบ่ได้ มันตึงพลิ้ว เอารถจะจำนำก็ไปโรงรับจำนำไปไฟแนนซ์ที่เปิดอยู่ในเนี่ยที่มั่นคงถาวรอยู่เนี่ย ฮู้จักแบบนี้บ่อย่าไปป้ากันกลางกาด แห่นไปแห่นมาการงานบ่ยากซะ รับจำนำรถ มันหลอกลวงทั้งนั้น เป็นห่วงครับ ทุกวันนี้ก็อยู่2 ตี 3 ตี เผลอๆก็ไม่ได้อยู่ศูนย์ท่องเที่ยวเพราะเที่ยวนี้พวกนักท่องเที่ยวบ่ใครมา ก็ว่าพอเหตุการณ์เตือนนะ แม้กระทั่งศูนย์ท่องเที่ยวผมนะ ที่อยู่ดูแลอยู่เนี่ยก็ไปงัด ตั้งแต่ยับไอ้2-3 คนนั่นก็บ่ไปแหมนี่ก็รอไปน้องก็คืนนะก็ใครให้มันไปนะ ลากถังเยอะๆก็จบไปละ เนาะเมาเรา ขอโทษขอโพยกันโอเคคือโอกาสเนาะต่อไปอย่าไปยะแหม เพราะอินดูเจ้าที่ตำรวจแต่ละคนบ่ได้พักได้ผ่อนบางคนจนเครียด นายก็สั่งเอาสั่งเอา ของหายบ่หายบ่ใหญ่จะได้ไปห้ามได้ตำรวจมี20-30 คน แห่นไปพูดเกิดเพเพเพแห่นไปพูดไปพูดบัดนั้น อันนี้คือเมืองน่าน เมืองที่มีเสน่ห์ผมก็บ่น่าเชื่อว่าเรื่องราวจะหนักปานนี้ เฮาต้องฮู้ครับเฮาพอทีวีเฮาต้องฮู้ตันเหตุการณ์ และเวลาสารายการที่นี้จะไปออกดึกนะตี 1 ตี 2แล้วก็หนังก็ลูกผัวลูกเมียนะก็ออกกันมาดีปะเถอะ ผมก็ใช้เวลาช่วงนี้จากสปท.นั่นนะครับใครจะว่าจะได้กระจ่างนะผมเป็นห่วงท่านเขาเวลาผมไปทำงานนะ ผมบอกเลยผม บ่ได้ไปขูดรีดบ่ได้ไปรีดไถไผ จัดเพลงก็ได้ง่าย แต่นักจัดรายการหลายๆคนดีกว่าผมกัน อูม่วนเลยผมกัน ผมก็ฝากไปบอกว่าช่วยสอดแทรกเรื่องเหล่านี้นำข่าวที่มันเกิดทั่วประเทศมาเตือนเปิดน้อยก็ได้แต่บางคนก็บ่ได้สปอนเซอร์หลาย อู้บ่ได้อู้นักบ่ได้ใครฟังข่าวไปฟังปุ้ยปุ้นไปฟังปีตันปุ้นตอนแรงปุ้น มันก็เป็นเช่นนี้ ท่านครับเตือนกันเถอะ แล้วท่านจะเสียใจเวลาแฟนรายการของท่านท่านหนึ่งต้องถูกจุถูกหลอก ท่านจะเสียใจ เฮาถูกป้อนด้วยสิ่งที่เฮาหันด้วยตา เนาะสัมผัสทั้งหก ตาดูหูฟังหูดังหายใจเนี่ยนะมือกำเนี่ยมันได้รสได้กลิ่นมันหันหมดมันเกิดความอยาก สมัยก่อนทีวีบ่มี คาราโอเกะบ่มี มือถือมีป้ากันเนี่ยงานวัดกันไปจอมกันที่วัดไปพอ ที่มันที่อู้นะแต่ว่าก็อู้กันเรื่องจริงนะ บ่ที่ร้องพอกะบ้านแดมีงานกันกะห่วงปิกบ้านเปื่อนฝูง ผู้ยักผู้รักผู้ใหญ่จะมาบ้านห่วง ต้องไม่พอแขกบ้านก่อนวัดกับบ่ได้เข้า ไปห้องคาราโอเกะกันอยู่บ้านพุ่น มันเป็นจังเนี่ย สื่อที่มันทันสมัยมันก็ยังให้สังคมมันยังแตกแยก ลบเนอลบเนอตำรวจมาหันลบเนออย่าไปไปนะ มันเย็นนี่ แม้กระทั่งเจียงใหม่ท่านก็เล่น Facebook เนี่ย ตำรวจตั้งด่านที่นี่ นี่แหละ อย่าไปนะอย่าเมื่อนานเนี่ยเมื่อนานนี่ฮู้กันละจี้ใส่หมวกฮู้ละแยกหัน <laughs> เดี๋ยวนี้นะ อย่าไปไปเนอะตำรวจ เอาละครับท่านครับห่วงกัน บอกกล่าวกันหมด เมื่อนานถ้าใครฟังสวทนาน มีเรื่องราวได้ท่านบ่สะดวกในการร้องเรียน บ่มั่นใจนะท่านเขียนจดหมายมาผมยังจดหมายฉบับหนึ่งผมได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว รับรองว่าเป็นความลับ แต่เชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนปรารถนาดี หมู่นี้มันจะหมดไปช่วยกันนะ คนดีอย่าท้อแท้ในสังคมเลว อายุไปถึง100แต่ อยู่จะได้ให้มีความสุข ความสุขหาได้ที่ไหนท่านครับ เหมือนที่อาจารย์พี่ล้มว่าวันนั้น ความสุขจะหาได้เมื่อท่านไปกาดสมมุติ มีตีจอดรถ มันนั่นก็มีความสุข ไปบ้านรับบ่มีไข่กวนก็มีความสุข กำลังจะรับส่งเมสเสจมาจมอันนั้นบ่มีความสุขละ หาได้ทุกที่ ความสุขของมันนั่นใกล้จะมาถึงละแข่งเหืออันนี้บ่ละอ่อนบ่สุขกับละไปแข่งพายเหืออ่างทองมาถึงแม่2 วันรถหายความทุกข์มันเกิด ความกังวลในจิตใจมันเกิด ระหวาดระแวงมันเกิดภัยมันมาขนาดนัก จะเป็นเกราะป้องกันตัวเก่าจะพอกบอกเปื่อนบ้านให้ผมก็ใช้เวลา1 ชั่วโมงจากสวทนาน 773 949เนี่ยบอกกัน นะครับขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาท่านนายกสุรพล มารัตดาท่านชัยเดชคุณชวนาคืนพิงดิ่งโอกาสแล้วก็โดยเฉพาะท่านนายกนรินทร์ให้กำลังใจตลอดเวลา ขอบคุณท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านชัยเดชฝ่ายนันชัย ทุกท่านครับ วันนี้ว่าจะอู้เรื่องใครเงี้ยแต่มาพูดเรื่องสุขภาพ นายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐ ไม่นะเนาะ ลืมชื่อว่าได้อู้เหมือน จะมาอู้เรื่องของสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดยาอันตรายและก็ยาเสพติด มาเข้ามาแล้ว ขอบคุณคุณวิทูลอินตจักรขอบคุณคุณชัยเชษฐ์คุณประสานมิตรทอง ท่านผู้ฟังทุกท่านลาตีพอทางอินเทอร์เน็ตตัวไม่